คนเกิดวันจันทร์นะครับในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูซิว่าพื้นดวงจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูใบแรกนะครับใบแรกขึ้นเป็น Judgment ใบที่2นะครับ The Star ใบที่3นะครับขึ้นเป็นราชินีถือดาบ ใบที่4ขึ้นเป็น6เหรียญ ใบที่5ขึ้นเป็น The Empress ใบที่6ขึ้นเป็นเด็กถือไม้ ใบที่7ขึ้นเป็น9ไม้ ใบที่8ขึ้นเป็นราชาถือไม้ ใบที่9ขึ้นเป็น The Lover ใบที่10ขึ้นเป็น The Magician ใบที่11ขึ้นเป็น9ดาบ ใบที่12ขึ้นเป็น Temperance เรามาดูตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งตัวตนนะครับแต่งตัวตนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานของ Judgment นะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของสิ่งที่ คิดสิ่งที่หวังสิ่งที่ต้องการบางสิ่งบางอย่างต้องใช้พลังงานของตัวเองเนี่ยเปิดเผยนะเปิดเผยถึงความเป็นจริงในสิ่งต่างๆที่ผ่านๆในอดีตในเรื่องราวในสิ่งที่ทำมานะครับในเดือนที่ผ่านมาคุณเคยผิดหวังผิดพลาดเรื่องอะไรมานะเหมือนต้องยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่เป็นไปในสิ่งที่ทำให้ดีเพราะสิ่งที่ทำเหล่านี้มันยิ่งทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะยิ่งเสน่ห์ในปี2568ของคุณเนี่ยคือการเปิดใจเก่งอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณมีการเปิดใจให้ ไม่ว่าจะเจอใครไม่ว่าทำอะไรก็ตามมันยิ่งทำให้ คุณดูน่ารักขึ้นเวลาทำอะไรก็เกิดความสำเร็จได้ง่ายขึ้นจากการยอมรับความเป็นจริงยอมรับกับสิ่งที่เป็นมากขึ้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่หวังเนี่ยภายขึ้นข้างๆคือต่างๆที่คือไม่ว่าอะไรก็หวังเนี่ยก็สามารถทำได้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่อธิษฐานขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูตำแหน่งต่อมานะครับตำแหน่ง เพื่อนหรือสหายนะครับไพ่ลงตำแหน่งในเรื่องของ ราชินีถือดาบนะครับในเรื่องของคนรอบข้างในเรื่องของเพื่อนนะครับก็ค่อนข้างจะให้การสนับสนุนดีนะเพราะว่าพลังงานของการได้รับความรักนะ The Lover เนี่ยคือได้รับการสนับสนุนที่ดีนะเวลาจะขอความคิดเห็นหรือว่าขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจนะจะได้รับการช่วยเหลือที่ดีนะได้รับการช่วยเหลือในสิ่งที่ คุณกำลังตกทุกข์ได้ยากเกิดความไม่สบายใจอยากจะหาใครสักคนให้คำปรึกษาก็สามารถได้รับสิ่งนั้นเลยนะหรือแม้กระทั่งเรื่องเงินเนี่ยก็มีคนช่วยเหลือตัวคุณได้ด้วยนะกับเพื่อนรอบข้างหรือคนรอบข้างนะครับในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนนะครับแล้วตำแหน่งที่3ตำแหน่งบริวารนะครับตำแหน่งบริวารเนี่ยคือคนที่ คอยสนับสนุนเป็นลูกน้องของคุณคนที่ทำงานร่วมกับคุณเนี่ยนะไพ่ขึ้นเป็น The Empress เนี่ยคือค่อนข้างดีมากนะแต่ถามว่ามันยังมีความแอบระแวงกันนิดนึงเหมือนกันนะครับในการที่คุณไม่ว่าจะไป ร่วมดีลธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆถามว่าการได้รับการสนับสนุนเนี่ยคือได้รับสนับสนุนที่ดีนะไม่ได้มีความแย่แต่มีความระแวงระวังกับเรื่องอดีตเรื่องเก่าๆมากกว่าว่าเฮ้ยในสิ่งที่มันเป็นมาเป็นไปเนี่ยมันเคยผิดพลาดตรงนั้นเคยผิดพลาดตรงนี้สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องไปกังวลนะอะไรที่พลาดไปแล้วก็ปล่อยผ่านไปหรือคุณมีอะไรที่รู้สึกแบบ เฮ้ยเรารู้สึกกังวลใจเราเคยทำผิดพลาดกับคนนั้นคนนู้นคนนี้มากับบริวารของเรากับลูกน้องของเรานะก็มีการเปิดเผยเนี่ยตัวตนนะมาไพ่ขึ้นเป็น Judgment คุณต้องเปิดเผยนิดนึงนะครับ ในความเป็นตัวตนของตัวคุณว่าโอเคเคยทำผิดพลาดมาก็ขอโทษกันไปถึงแม้ว่าคุณอาจจะมองว่าเขาอยู่ต่ำกว่าคุณอาจจะมองว่าเขาเนี่ยเป็นลูกน้องของคุณเนี่ยก็ไม่เป็นไรเราคุยกันด้วยความเป็นมนุษย์ก็ได้เราคุยด้วยความที่เราใช้ใจสื่อถึงใจกันและงานต่างๆหรือสิ่งที่คุณคาดหวังอยากให้มันสำเร็จเนี่ยก็สำเร็จได้จาก ในเรื่องของบริวารได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูตำแหน่งต่อมานะครับตำแหน่งอุปสรรคนะครับพลังงานอุปสรรคเนี่ยคือไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือไม้นะคือเป็นพลังงานของการเริ่มนะเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างคืออุปสรรคเป็นการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างคือการที่คุณจะคิดหรือใช้ความสร้างสรรค์นะคิดสร้างสรรค์จะไม่ว่าจะทำธุรกิจไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามหรือคิดโปรเจกต์อะไรก็ตามต่างๆเนี่ยคือพลังงานเป็นขึ้นเรื่องของ Temperance เนี่ยคือค่อยๆนะค่อยๆประคับประคองกันไปนะครับคิดที่เริ่มแล้วก็ตามอย่าใช้ความใจร้อนนะแล้วก็ระวังเรื่องความทุกข์เก่าๆความทุกข์เดิมๆเคยผิดพลาดเรื่องอะไรเอาไว้เนี่ยจะเป็นอุปสรรคนะจะเป็นในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ทำให้มาขัดมาขวางนะด้วยใจของตัวคุณด้วยการตัดสินใจที่คุณคิดว่าทำไม่ได้คิดว่าความสามารถไม่พอคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวคุณนะบางครั้งก็ต้องตั้งปรับใจตัวคุณเนี่ยให้ดีนิดนึงนะไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังมันก็สำเร็จได้ยากนะถ้าหากอยากจะสำเร็จเนี่ยก็สร้างความมั่นใจ เราก็ต้องมองมุมดีบ้างนะในสิ่งที่คุณทำได้ในสิ่งที่คุณคิดบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่คุณทำได้อยู่แล้วเพียงแค่ว่ามันเป็นเรื่องอดีตที่คุณไม่มั่นใจเท่านั้นเองนะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับความรักคนโสดเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นตำแหน่งของ ก้าวไม้นะครับเนี่ยคือในสิ่งที่มันเป็นความแบบ กังวลมันเป็นความกังวลในเรื่องของรักที่ผ่านๆมาเจอเรื่องอะไรหลายอย่างมาเหมือนในปัจจุบันมันเจอแต่เรื่องแบบเฮ้ยจะเป็นไปได้ไหมมีแต่ความคิดความคาดหวังความรู้สึกเสี่ยงต่างที่มันอยากให้รักถูกการเติมเต็มเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงานของ Lover ด้วยที่อยู่สิ่งที่ถัดมาคือก็มีความคาดหวังแหละอยากจะได้รักที่ perfect อยากได้รักที่มันดีดังใจนะอยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้มีแต่ความคิดเพ้อฝันนะในสิ่งที่ตัวเองนะต้องการนะครับเอาซิว่าแล้วอดีตนะ มันเกิดอะไรขึ้นหมายถึงมีพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นมาดูสิ ไพ่ขึ้นหนึ่งไม้โอ้โหเป็นไม้ทั้งเลยนะ <laughs> คือในเรื่องของอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงานของการที่ ตัวคุณต้อง เจอเรื่องแบบทุกข์ร้อนใจนะไม่สบายใจมาเยอะแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นความคาดหวังนะอยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้แล้วมันมักไม่ค่อยได้ดังหวังมากกว่ามักไม่ได้ตามต้องการมากกว่าปัจจุบันมันเลยจึงเกิดทำให้ จะไปเริ่มต้นได้ไงกลัวจะเป็นแบบดังอดีตกลัวจะเป็นดังสิ่งที่คุณเคยเกิดขึ้นความเป็นไปความทุกข์ บอกเลิกบอกลากันไปหรือชอบใครแล้วเขาไม่ชอบเราเขาชอบเราเรากลับไม่ชอบเขาแบบนี้มันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบแล้วความรักปัจจุบันมันจะดีขึ้นบ้างไหมบางทีมันเริ่มท้อกับจิตท้อกับใจตัวเองเนี่ยมากเกินไปมันก็ต้องระวังเหมือนกันนะในเรื่องของจิตใจในปัจจุบันของตัวคุณที่มันเริ่ม ใกล้เคียงห่วงใจจนเกินไปนะครับ มาดูความรักคนมีคู่กันบ้างนะครับจะเป็นอย่างไรดูเรื่องของเจ้าตานะครับเจ้าตาไพ่ขึ้นพลังงานของการที่อยากจะ สร้างบางสิ่งบางอย่างกับคู่นะอยากที่จะให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นนะทำทุกวิถีทางถึงแม้ว่าจะมีความยากลำบากมีความเหนื่อยมีความไม่สบายใจแล้วก็ตามก็เก็บเอาไว้ในใจไม่ค่อยอยากจะบอกคู่ไม่ค่อยอยากที่จะอะไรมากนักแต่พยายามจะทำมากกว่าทำให้เห็นนะทำให้เขาเข้าใจทำให้คู่เข้าใจทำให้แฟนเข้าใจทำให้เป็นการพิสูจน์ตัวเองนะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นอ่ะมาดูซิว่าแล้ว คู่คุณนะครับ เป็นอย่างไรดูสิ ไพ่ขึ้นเป็น The Devil นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นความฝันนะครับค่อนข้างชัดเจนนะคือเขามีความต้องการนะบางสิ่งบางอย่างที่อยากให้คุณเป็นดังที่เขาต้องการนั่นแหละนะครับ ถามว่าตัวคุณเนี่ย ก็ถามว่าทำได้ไหมจริงๆก็ทำได้แต่เพียงแค่ว่ามันยังไม่ถูกใจตัวเขามากกว่านะมันมีเรื่องราวบางอย่างในอดีตที่มันยังส่งผลกับตัวตนของตัวคุณนะส่งผลถึงการกระทำส่งผลต่อความรู้สึก มาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นตำแหน่งของพลังงานของ The Magician นะครับสำหรับคนที่มาหางานเป็นเรื่องของการที่คุณต้อง ศึกษานะครับหาความรู้เยอะๆนะโอกาสที่มันจะได้งานมาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเนี่ยที่มีอยู่แล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยบางทีคุณคิดเยอะเกินไปนะคิดมากเกินไปในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณเป็นบางสิ่งบางอย่างมันก็ ใช้ทุกๆความรู้ทุกๆความสามารถแสดงมันออกมานะอย่าเก็บงำเอาไว้นะเนี่ยขึ้นพลังงานของการที่หากคุณได้เปิดในเรื่องของ สิ่งที่คุณมีคุณเป็นได้ไปสมัครงานได้ไปทำอะไรก็ตามย่อมเกิดความเสร็จนะตามความรู้ตามความสามารถของตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวคุณเนี่ยมันมีดีอยู่แล้วนะครับแล้วรวมไปถึง ในเรื่องของคนรอบข้างนะในเรื่องของคนที่คอยสนับสนุนตัวคุณเนี่ยนะในตำแหน่งของคนที่ เป็นเพื่อนนะเป็นคนที่ให้การสนับสนุนตัวคุณเนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะครับในเรื่องของ คนที่คอยให้คำปรึกษานะไม่ว่าจะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่นะครับหรือว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณของคุณเนี่ยนะคือได้คำสนับสนุนช่วยเหลือให้ดีอยู่แล้วนะไพ่ขึ้นเป็น6เหรียญเนี่ยคือเขาช่วยเหลือเต็มที่นะไม่ว่า คุณจะขอเรื่องอะไรเขายินดีช่วยเต็มที่นะ support เต็มที่เหมือนกันจากสิ่งที่คุณรักทำสิ่งไหนทำงานเรื่องอะไรนะดีไม่ดีเนี่ยนะพ่อแม่ของคุณเนี่ยยิ่งให้การสนับสนุนนะในเรื่องของการให้เงินทองให้ค่ารถค่าราไปด้วยซ้ำไปให้คำปรึกษาที่ดีด้วยซ้ำไปนะหรือเพื่อนๆของคุณที่ คุณเห็นว่าเขามีความเก่งเขามีความฉลาดหรือเขาได้งานตัวนี้มาไปขอคำปรึกษาได้ก็ได้รับคำแนะนำที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในสิ่งที่ต้องระวังนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นตลบตะแลงนะครับ นะอันนี้เป็นเรื่องของสิ่งที่คุณต้องคิดแล้วแหละนะครับคือในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการที่จะทำงานบางสิ่งบางอย่างโอกาสถามว่ามีไหมมีนะความสามารถมีไหมมีนะคนช่วยเหลือมีไหมมีนะแต่เป็นความมั่นใจตัวคุณมากกว่าว่าอ่ะคิดจะทำอะไรก็ทำเลยนะอย่าลังเลนะว่าทำสิ่งนั้นดีไหมทำสิ่งนี้ดีไหมไม่ทำดีไหมหรือว่าทำสิ่งนี้ดีมันเหมือนในหัวมันมีเยอะจนเกินไปทำให้มันเกิดความสับสนวุ่นวายนะ เลือกอะไรก็ทำเลยนะทำในสิ่งที่คุณชอบนี่แหละเนี่ยไพ่คือเลเวอร์คือทำสิ่งที่คุณชอบทำสิ่งที่คุณรักนะแล้วก็ ทำสิ่งนั้นมันก็จะได้ดีตามที่คุณต้องการได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าแล้วครูบาอาจารย์นะครับจะบอกว่าอย่างไรบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเศรษฐีนวโกฏนะครับ คือในเรื่องของการที่คุณจะ ได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงานไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่สงเคราะห์นะสงเคราะห์ในเรื่องของการให้ทานการที่คุณไปทำบุญนะตามวัดวาอารามต่างๆนะครับเซลล์เนี้ยอย่างน้อยๆนะเมื่อคุณได้มีการเข้าวัดเข้าวาทำบุญนะทำให้จิตใจตัวคุณดีขึ้นมีความผ่องใสมากขึ้นนะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมนะมันยิ่งทำให้สิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจบางทีมันได้คำตอบนะบางทีมันเกิดสติปัญญามากขึ้นได้ด้วยเช่นกันเมื่อคุณเกิดความสบายใจนั่นเองนะครับ2ไพ่ขึ้นนาจานะครับเทพเจ้านาจานะไปขอพรได้นะจริงๆท่านน่ะก็คอยปกปักรักษาอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกกลัวรู้สึกกังวลนะพลังงานของไพ่ที่ผมบอกว่าให้คุณมีความกล้านะมากยิ่งขึ้นหรือการที่คุณไปไหว้เทพเจ้านาจาก็ทำให้คุณมีความกล้าหาญนะในการตัดสินใจนะเลือกงานที่ถูกต้องนะถูกจริตของคุณถูกต้องความสามารถของตัวคุณมากยิ่งขึ้นและคุณมีความปังนะความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคนที่ทำงานประจำหรือว่าเป็นราชการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในเรื่องของงานนะครับในช่วงนี้นะความสามารถของตัวคุณเนี่ยค่อนข้างดีค่อนข้างเก่งนะในเรื่องของความรู้ความสามารถต่างๆนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของความแอบกังวลอยู่นะกังวลว่าในสิ่งที่ทำเนี่ยจะมีความผิดพลาดไหมนะค่อยๆประคับประคองนะในเรื่องของงานสิ่งที่มันเป็นไปเนี่ยมันก็ยังแบบไม่ถึงขั้นโล่งใจโปร่งใจอ่ะแต่ถ้าหากคุณมีการพิสูจน์ตัวเองให้ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนะให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นให้เพื่อนร่วมงานเห็นนะสิ่งต่างๆมันจะเป็นความแบบ ต้องตรงไปตรงมานะอย่าที่จะ แบบทำงานแบบลวกๆอย่าที่จะทำงานที่มันไม่ดีหรือผิดๆเนี่ยมันยิ่งทำให้ในเรื่องของงานที่ออกมาไม่ดีด้วยไม่เกิดความไว้ใจต่อผู้บังคับบัญชาต่อหัวหน้างานของคุณได้ด้วยนะแต่เนี่ยดังแล้วเนี่ยในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวคุณเนี่ยดีอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวกังวลว่าจะทำไม่ได้เพียงแค่ว่าต้องค่อยๆทำอย่าไปกังวลจนเกินไปก็เพียงพอนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเสแสร้งนะครับ คือในเรื่องของการกระทำนี่แหละนะบางครั้งมันเป็นความกังวลตัวคุณที่คุณมีอยู่ทุนเดิมอยู่แล้วนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณเหมือนต้องใส่หน้ากากต้องมีความกลัวต้องมีความกังวลจากเรื่องที่คุณกังวลอยู่บางครั้งมันยังทำไม่เต็มที่ยังทำไม่ได้ก็พยายามทำแซงว่าตัวคุณทำได้นะบางทีบางอย่างเนี่ยคนอื่นเขามองออกนะอะไรที่ไม่ได้ก็เนี่ยเปิดเผยออกมานะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมาก เป็นการที่คุณยอมรับความเป็นจริงมากกว่าแล้วก็ค่อยๆแก้ไขในสิ่งที่เป็นไปนะอย่าที่จะทำตัวแบบรู้ทุกอย่างนะทำได้ทุกอย่างเนี่ยมันยิ่งทำให้คุณต้องฝืนยิ้มฝืนทำนะบางทีอ่อนแอมั่งก็ได้นะอะไรที่พลาดก็แก้ไขทำดีขึ้นใหม่ได้เพราะด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเนี่ยก็สามารถทำได้อยู่แล้วนะสำเร็จได้อยู่แล้วเพียงแค่ว่าอย่าไปคิดเยอะอย่าไป คิดมากจนเกินไปก็เพียงพอนะครับมาดูซิว่าแล้วครูบาอาจารย์นะครับจะ แนะนำนะจะบอกอย่างไรกับคุณบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นมงคลสมรสนะครับ นะพลังงานของ เพื่อนร่วมงานนะพลังงานของคนรอบข้างนะครับ ความไว้ใจนะครูบาอาจารย์บอกว่าต้องมีความไว้ใจนะบางทีมันคิดว่าไม่มีใครไว้ใจได้หรือเปล่านะบางทีมันมีความกังวลหรือไม่แต่จริงๆแล้วถ้ารู้ตำแหน่งทั้งในเรื่องของบริวารตำแหน่งในเรื่องของหัวหน้างานดีนะไม่ได้ขึ้นร้ายเลยเห็นไหมขึ้นดีด้วยซ้ำไปนะตรงไปตรงมาคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือแต่มันเป็นเรื่องของความคิดความเครียดของตัวคุณมากกว่านะความไว้ใจกับคนรอบข้างเป็นสิ่งสำคัญถ้าคุณเริ่มที่จะไม่ไว้ใจกันเลยเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อทางคำพูดทางการกระทำของคุณเนี่ยส่งผลถึงคนรอบข้างแล้วทำให้บรรยากาศมันไม่ค่อยดีรวมถึงจิตใจตัวคุณด้วยต้องระวังนะครับ 2ไพ่ขึ้นเป็น ท้าวเวสสุวรรณนาเทพนะครับไพ่ขึ้นพลังงานของการที่ต้องรักษานะคุณงามความดีของตัวคุณไว้นะ การที่คุณคิดดีการที่คุณทำดีการที่คุณพูดดีในทุกๆวันนะสิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลที่ดีของตัวคุณอยู่แล้วนะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวคุณให้ดีขึ้นรวมไปถึงนะการไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคุณสามารถไปไหว้ที่วัดจุฬามณีนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะเพื่อจะส่งเสริมนะให้ในเรื่องงานของตัวคุณมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมากยิ่งขึ้นโอกาสต่างๆมีมามากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกันบ้างนะครับเป็นอย่างไรนะพลังงานของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะไปคือในเรื่องของการที่หาหนทางนะในเรื่องโอกาสต่างๆในเรื่องของช่องทางให้มันมีเงินมีทองมากขึ้นพยายามที่จะ ติดต่อนะประสานงานกับคนนั้นคนนู้นคนนี้พยายามจะหาช่องทางหาโอกาสแต่ถามว่าทำได้ไหมเนี่ยจริงๆความสามารถของตัวคุณเนี่ยดีมีอยู่แล้วนะครับไพ่ขึ้น The Magician เนี่ยแล้วไพ่ขึ้น The Lovers มันคือการติดต่อประสานงานต่างๆด้วยความรักด้วยความยินดีด้วยความเอาใจใส่มันยิ่งทำให้เป็นสิ่งที่ดีนะแล้วถามว่าบริวารคนที่เป็นลูกน้องของคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น Empress อยู่แล้วนะครับก็คือให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีความสนับสนุนช่วยเหลือตัวคุณในทุกที่ทุกทางอยู่แล้วมีความแบบมีใจรักอ่ะมันไม่ต้องเป็นถึงขั้นต้องใช้อารมณ์จะต้องใช้คำสั่งอะไรคือแค่พูดบอกด้วยเหตุและผลเนี่ยคนในเรื่องของคนรอบข้างในเรื่องของ บริวารเนี่ยก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือที่ดีอยู่แล้วแต่ก็ต้องระวังเรื่องใจตัวคุณเหมือนกันนะบางทีมันระแวงระแวงว่าจะถูกโกงไหมจะถูกการทรยศหักหลังหรือเปล่ามันกังวลมันเครียดจนเกินไปเนี่ยต้องระวังจิตใจตัวคุณเองเนี่ยให้ดีเข้าไว้นะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะครับเป็นมีอะไรบ้างดูซิ เป็นอย่างไรบ้างดูซิ ไพ่ขึ้นเหนี่ยวรั้งนะครับเรื่องอดีตนั่นแหละนะครับเรื่องความไม่สบายใจนะ มันก็มีโอกาสนะที่ในอดีตคุณอาจจะเจอเรื่องของสิ่งที่คุณไม่สบายใจในเรื่องของสิ่งที่คนมาทรยศหักหลังคุณหรือทำให้คุณเกิดความกังวลใจนะต้องปล่อยวางเรื่องอดีตไปเยอะๆนะเพราะหากคุณยังให้เรื่องราวในอดีตมันยังมาหลอกมาหลอนตัวคุณเนี่ยเวลาจะไปร่วมงานไปดีลธุรกิจกับใครเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้จิตใจตัวคุณเนี่ยมันยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ได้เต็มที่อ่ะแล้วทำงานทำธุรกิจมันก็ไม่ได้เต็มที่อีกต้องระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่านะครูบาอาจารย์นะครับจะบอกว่าอย่างไรบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ที่แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ หนึ่งไพ่ขึ้นเป็นฌาปนกิจนะครับ คือไพ่เนี้ยนะดูเหมือนน่ากลัวนะแต่จริงๆแล้วไพ่เนี้ยบ่งบอกนะครูบาอาจารย์บ่งบอกมาว่าสิ่งที่มันแปรเปลี่ยนนะสิ่งที่มันผ่านพ้นมาเรื่องราวในอดีตไม่ว่าคุณจะ เคยทำผิดพลาดอะไรมามากน้อยแค่ไหนเคยเจอเรื่องอะไรมามากสักเพียงไรเนี่ยนะสิ่งที่คุณทำได้คือการค่อยๆประคับประคองนะค่อยๆที่จะ ทำทุกๆอย่างให้ดีในปัจจุบันดีกว่านะทุกๆเรื่องคุณสามารถทำได้ความรู้ความสามารถตัวคุณมีดีอยู่แล้วอย่าหลงอาลัยอาวรณ์ในเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วทำปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับ 2ไพ่ขึ้นเป็นพระจันทร์นะครับนี่แหละนะการทำใจนะให้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะยิ้มในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นความสุขไม่ใช่ว่าเป็นคนบ้านะแต่สิ่งต่างๆที่คุณน้อมรับมากกว่านะแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงมากกว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสิ่งที่เป็นและในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำเนี่ยจะ ส่งผลให้เกิดความสำเร็จเพราะคุณมีความยิ้มแย้มคุณมีความแจ่มใสนะแล้วก็ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในอดีตคุณปล่อยวางได้นะเวลาคุณจะไปพบปะใครไม่ว่าคุณจะไปดีลงานดีลธุรกิจกับใครเนี่ยก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสเกิดแต่ความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำในปัจจุบันได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยนะในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะมันเริ่มจะต้อง มีการควบคุมนะมีการดูแลให้ดีนะเพราะว่าคือในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเป็นเรื่องของการวางแผนมากกว่านะมันต้องมีความแบบตรงไปตรงมาเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งมันเกิดจากอารมณ์ของตัวคุณที่มันใช้จ่ายตามใจนะอยากใช้นู่นอยากใช้นี่อยากได้นู่นอยากได้นี่เยอะนะถามว่ามันก็ ไม่ได้ส่งผลถึงขั้นจะไม่มีเลยนะแต่ถ้าหากคุมได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้รายจ่ายมันก็จะได้ไม่โอเวอร์จนเกินไปสามารถควบคุมได้ไม่มาหนักนะในยามปลายเดือนบางคนได้เงินมาปุ๊บ ต้นเดือนใช้แล้วอยากซื้อนู่นอยากซื้อนี่จังเลยนะมีแต่ความหวังว่าพอแบบมีเงินมาจะซื้อให้หมดเลยแล้วทำตามคิดซะด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้เงินมันหมดไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องซะเยอะนะต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วมาดูซิว่า คุณควรระวังนะครับเงินจะเสียไปกับเรื่องอะไรนะครับ 1ไพ่ขึ้นในเรื่องของช้อปปิ้งออนไลน์นะคือไปช้อปปิ้งซื้อนู่นซื้อนี่นะบางคนเนี่ยใส่ตะกร้าไว้แล้วนะตะกร้าร้องแต่ แบบปลายปีเอ้ยปลายเดือนอะไรเงี้ยต้นเดือนปุ๊บเงินมาปุ๊บโอ้โหกดสั่งซื้อเลยนะโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะอยากได้นู่นอยากได้นี่จนเกินไประวังให้ดีนะครับ2ไพ่ขึ้นเที่ยวนะใครวางแผนทริปเที่ยวไว้แล้วนะจ่ายเงินล่วงหน้าไว้แล้วนะหรือว่าคิดที่กำลังกดนะดูคลิปปุ๊บเดี๋ยวจะไปกดแล้วเนี่ยนะก็ต้องห้ามตัวเองเอาไว้อะไรที่มันมากเกินไปถามว่าไปได้ไหมไปได้ก็ต้องคุมเงินนิดนึงว่า ดูซิว่าพอเราใช้จ่ายตรงนี้ไปแล้วเนี่ยมันโอเวอร์เกินไปไหมมันส่งผลกระทบอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็น ชักหน้าไม่ถึงหลังในอนาคตนะครับ3ไพ่ขึ้นในเรื่องของช่างภาพนะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มีโอกาสนะจะซื้อเนี่ยเกี่ยวกับกล้องหรือเปล่ามือถือหรือไม่นะอะไรก็ตามที่มันเป็นอ c เซสซอรี่นะที่คุณอยากจะเอามาถ่ายรูปเอามาแต่งเติมนะบางทีเนี่ยไปเที่ยวก็อยากได้กล้องถ่ายรูปสักอันหนึ่งถ้ามีเนี่ยโอเค ถามว่าซื้อได้ไหมก็ดูสเปคให้ดีก็แล้วกันไม่เอาไปที่มันท็อปสุดๆเนี่ยบางทีมันเกินความจำเป็นนะดูความจำเป็นก่อนถ้าสเปคประมาณนี้ราคาโอเคไม่ได้ไม่แย่ไม่ลำบากโอเคก็ซื้อได้ก็ในเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องคุมเรื่องของรายจ่ายแล้วก็ต้องดูในเรื่องของเงินของคุณที่มี แล้วในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ใช้หนี้สินที่ต้องจ่ายมีอะไรบ้างและค่อยๆจะมาดูอันดับ1อันดับ2อันดับ3คุณควรทำอะไรได้บ้างนะจะได้ มีเงินเก็บมีเงินใช้ในอนาคตนะครับ มาดูเรื่องของโชคลาภนะครับ โชคลาภเป็นในเรื่องของพลังงานของการที่คุณมักจะมากับความสามารถมากกว่านะโชคลาภไม่ได้มาเรื่องของหวยไม่มาเรื่องของตัวเลขนะมาเพราะการกระทำเมื่อคุณทำงานเมื่อคุณทำนะจะได้เงินนะแล้วเนี่ยในช่วงนี้ไม่ต้องไปคาดหวังเยอะนะในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการไปเล่นหวยแต่หวยเนี่ยนะเอางานดีกว่านะจะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์มากกว่าด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าแล้วครูบาอาจารย์นะครับจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะขอบารมีครูบาอาจารย์ที่แนะแนวทาง2ข้อผ่านไพ่สิทธิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมนะครับในเรื่องของอุปสรรคทั้งเรื่องของการเงินที่คุณอยากจะคุมได้นะการไปขอพรกับพระพรหมเนี่ยนะช่วยได้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าท่านจะมาช่วยบริหารการเงินนะ คือมันเป็นเรื่องของพลังงานที่คุณจะมีโอกาสต่างๆเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะขอพรในเรื่องการเงินก็ได้โอกาสเรื่องของงานเรื่องของทรัพย์อะไรต่างๆที่ท่านจะคอยสรรสร้างนะคอยให้โอกาสคอยให้เส้นทางพบเจอคนดีๆเนี่ยจะช่วยได้นั้นคุณสามารถจะไปไหว้นะครับพระพรหมนะที่ แยกราชประสงค์นะครับให้ท่านปกปักรักษาไปขอพรได้เลยนะครับ2ไพ่ขึ้นพระราหูนะครับเป็นอีกหนึ่งองค์ที่ช่วยได้เหมือนกันนะถ้าหากคุณคิดว่าในห้องช่วงนี้คุณรู้สึกการเงินมันติดติดขัดขัดรู้สึกหน้ามืดตามัวกดช้อปปิ้งไปแบบไม่รู้ทันรู้ตัวแบบนี้นะมันมีอะไรบางอย่าง มาคุมจิตคุมใจคุณอยู่นะไปไหว้พระราหูได้นะสามารถไปไหว้วัดศรีสะทองที่จังหวัดนครปฐมได้นะครับให้ท่านปกปักรักษาให้คุณมีสติในการใช้เงินมากขึ้นให้คุณมีสติในการใช้จ่ายและมีเงินไหลมาเทมามีโชคมีลาภใหม่ขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพนะครับนะในพลังงานของสุขภาพในห้วงช่วงนี้นะไปขึ้นเป็นเรื่องของการกระทำซะเยอะเลยนะในเรื่องของการที่ทำงานหนักๆทำงานดึกๆดื่นๆนะไม่นอนไม่ค่อยหลับนอนไม่ค่อยพอเนี่ยต้องระวังเหมือนกันนะยิ่งถ้าใคร ต้องคิดต้องทำงานนะหามรุ่มหามค่ำต้องทำโอทีนะต้องเดินทางบ่อยๆเนี่ยต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่ามันมีผลนะมีผลต่อ ช่วงหลังนะปวดเมื่อยตามร่างกายนะแล้วก็บางคนนอนไม่หลับนอนไม่พอเนี่ยมันทำให้เหมือนแบบตื่นมามันไม่ค่อยสดใสนะมันไม่ค่อยเฟสคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องนะมันไม่สามารถจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆนั้นต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะออกกำลังกายเยอะๆนิดนึงนะครับใครที่แบบทำงานแบบนั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้บ่อยๆเนี่ยก็ต้องเอ็กซ์ไซส์นะออกกำลังกายบ้างนะจะช่วยทำให้ร่างกายของตัวคุณเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มีความ สุขภาพที่ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการเดินทางนะครับในเรื่องของการเดินทางเนี่ยในห้วงช่วงนี้ก็ เรื่องอุบัติเหตุเนี่ยไม่มีนะในเรื่องของการเดินทางมีความปลอดภัยนะก็ระวังเรื่องของ การไปเดินนู่นเดินนี่มากกว่าอาจจะสะดุดเล็กๆน้อยๆนะต้องมีสติเยอะๆก็จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับมาดูเรื่องของเลขมงคลที่จะเสริมตัวคุณในห้องช่วงนี้เป็นเลขอะไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลข6นะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข4นะครับ เลข6เสริมในเรื่องของความสุขเลข4เสริมในเรื่องของคำพูดนะครับสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าในห้องช่วงนี้นะครับถ้าสังเกตภาพรวมของไพ่เนี่ยคือไพ่ขึ้นในเรื่องความคิดความเครียดค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นการที่คุณมีเลข6เนี่ยเสริมความสุขนะพอมีความคิดความเครียดแล้วเนี่ยบางครั้งมันส่งผลนะต่อในเรื่องของความคิด ต่อในเรื่องของคำพูดต่อในเรื่องของการกระทำนะให้คุณมีเลข6เลข4เนี่ยไม่ว่าคุณจะคิดจะทำจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยมีแต่ความดีนะมีแต่ความสุขนะส่งผลให้คุณพูดกับใครก็มีแต่สิ่งดีออกไปมีสติมากยิ่งขึ้นนะให้คุณนำเลข6เลข4เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับไม่ว่าจะทำเป็นวอลเปเปอร์ส่วนตัวของตัวคุณนะหรือว่าจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนดวงคุณในเดือนมีนาคมนี้นะครับอย่างนี้ดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ